ขออนุญาตพูดก่อนครับ แล้วเดี๋ยวให้อาจารย์ปานเทพตบท้าย เพราะว่าผมมี ธุระจำเป็นจะต้องไปหาหมอ สรุปง่ายๆวันนี้ เรามาไม่ยอมรับคำตอบของปลัดสำนักนายก ว่าตอบแบบง่ายๆเราขอให้เขา ให้คำตอบเราอีกครั้งหนึ่งอย่างละเอียด ถ้วน เดี๋ยวอาจารย์ปานเทพจะเล่าให้ฟัง นะฮะ เรื่องที่สอง เรื่องที่สอง พวกเราจุดยืนไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยแม้แต่นิดเดียว นะครับ เราถามง่ายๆว่า ระหว่างมี MOU สองห้าสี่สี่ กับไม่มีอันไหนจะดีกว่า เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็แสดงความเห็นใจข้าราชการมากันหลายฝ่าย กระทรวงการต่างประเทศก็มาสภาความมั่นคงก็มาทหารเรือก็มา นักการเมืองก็มา ผมก็สรุปอย่างนี้ บอกว่าทางออกที่ดีที่สุด ไม่ใช่คุยกันภายในเอาผู้เชี่ยวชาญมานะ เพราะเอาผู้เชี่ยวชาญมาเนี่ยผมมีหม่อมหลวงอาจารย์วรรณวิภาและอาจารย์ปานเทพพัวพันธ์ ก็ปรากฏว่าพบ ก็จากนี้อาจารย์ปานเทพจะมีปัญหาละ เพราะถ้าประชุมอะไรกับฝ่ายรัฐบาลฝ่ายตรงข้าม มันไม่เชิญอาจารย์ปานเทพแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้ว อาจารย์ยิปมันของเราเนี่ยกำลังจะโดนโดดเดี่ยว อีกหน่อยมีการโต้เถียงอะไรกันในที่สาธารณะก็จะไม่เชิญอาจารย์ปานเทพ เพราะอาจารย์ปานเทพไม่เพียงตอบแต่จะตอบคำถามได้ทุกคำถาม ยังเพิ่มเติมให้อีกว่าข้อมูลที่คุณพูดมานั้นไม่ครบคุณขีดเส้นใต้ยังขาดอีกประโยคนึงทำไมไม่คุณ ไม่พูดออกมาด้วย นี่คือความร้ายกาจของ อาจารย์ปานเทพ เอาเป็นว่าท่านผู้ชมครับวันนี้ เราก็บรรลุวัตถุประสงค์ของเราพอสมควรเดี๋ยวให้อาจารย์ปานเทพพูดให้ฟัง หน้าของเราต่อไป ทุกเรื่องที่เกี่ยวกับชาติบ้านเมือง จะเดินหน้าต่อไปด้วยมูลนิธิยามเศร้าแผ่นดินโดยมีอาจารย์ปานเทพ อาจารย์ปานเทพเป็นประธานมูลนิธิ นะครับและเราจะมีที่ปรึกษาหลายท่าน คนหนึ่งซึ่งรับปากเรามาเรียบร้อยแล้วสองท่าน ท่านหนึ่งคือคุณหมอพรทิพย์ คนหนึ่งคืออาจารย์คมสัน ผู้เชี่ยวชาญทางกฎหมายปกครอง นะฮะ แล้วยังมีที่ปรึกษาอีกหลายคนเข้ามา ประเทศไทยไม่ใช่ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ เท่านั้น ประเทศไทยคือการ เอาเท้าขยี้กฎหมายอย่างเช่นกรณีของชั้นสิบสี่ กรณีของ เขากระโดง แล้วที่สำคัญที่สุดกำลังจะเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดในปีหน้า ประเทศไทยจะล่มสลายได้ ก็เพราะปัญหาต่างด้าว และคนที่ชักศึกเข้าบ้าน เรื่องปัญหาต่างด้าวคือพรรคประชาชน